ครับ สวัสดีครับ วันชัยติวเตอร์นะครับ วันนี้จะมีของฟรีและดีมาแจกกันนะครับ คืออะไรนะครับ ก็คือนี่ครับ Dynamic Block นะครับ หลายๆท่านน่าจะยังไม่ไม่ค่อยคุ้นหูนะครับ Dynamic Block คืออะไรนะครับมาดูกันครับมันจะช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้นนะครับ พวกเหล็กต่างๆ H-Beam แล้วก็ท่อนะครับ ทำไปสองตัวนะครับ ดูนะครับ คืออะไรนะครับออย่างเช่นตัวนี้ครับ ผมต้องการใช้ H-Beam สามร้อยคูณสามร้อยนะครับ เราได้ทำการ เปิดไฟล์นี้ขึ้นมาก่อนนะครับไฟล์นี้ครับ dynamic block dot dwg นะครับ ไฟล์ แคดธรรมดานี่นะครับ วิธีการใช้งานใช้งานนะครับ คลิกที่ตัวมันนะครับ มันจะขึ้นสามเหลี่ยมขึ้นมาเห็นไหมครับ คลิกที่ตัวตัวตัวสามเหลี่ยม นี่ครับ มันก็จะมีเหล็กให้เลือกนะครับ อย่างเช่นเราต้องการเหล็กสามร้อยคูณสามร้อย คูณสิบคูณสิบห้า หนักเก้าสิบสี่กิโลกรัมต่อเมตร ก็คลิกคลิกที่ตัวมันครับ คลิกทีเดียวพอนะครับ เห็นไหมครับได้แล้วครับนี่ครับ จะได้เหล็กตัวออกมาครับ เราก็ทำการ Copy ไปใช้งานครับ Ctrl C อ่าแล้วก็ new file ขึ้นมามาใหม่อันนึงครับ Ctrl V คลิกวางครับดับเบิลคลิก zoom all อ่าได้แล้วนะครับ เห็นไหมเหล็ก อ่าลองเช็คดูครับนี่ครับ สามร้อย อ่า นี่ครับสามร้อย เดี๋ยวตั้ง dimension นิดนึง ตั้ง dimension ก็ตัว D นะครับ space bar fit อ่านี่ใส่ไปสัก ห้าสิบแล้วกันครับ นี่ครับสามร้อยคูณสามร้อย ใช่ไหม ถ้าต้องการตัวอื่นบ้างก็กลับไปที่ตัว Dynamic Block ครับ คลิกที่ตัว H ครับ ต้องการหนึ่งร้อยห้าสิบบ้างครับเหล็กตลาดบ้านเราครับนี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบคูณเจ็ดคูณสิบก็คลิกครับ แล้วก็ Copy ไปใช้งานครับ นะครับง่ายนะครับเห็นไหมครับไม่ต้องมานั่งวาดนะครับ นี่ครับ มีท่อด้วยนะครับ นี่ครับ ก็คลิกคลิกตัวท่อนะครับคลิกสามเหลี่ยม อ่าก็จะบอกเป็น โอ ดี ท่อมานะครับ อ่าอย่างตัวนี้สองนิ้วก็ หกสิบจุดห้า ครับ Ctrl C แล้วก็ไปใช้งาน Ctrl V อ่าง่ายๆนะครับ Ctrl C Ctrl V ธรรมดาครับ หน้าแปลนครับ อ่าแต่นี่จะเป็น จี สิบ เค นะครับอ่าบ้านเราก็จะเป็น อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์อะไรพวกนี้อ่าถ้าเราจะใช้ G ก็ใช้ เลือกไปใช้งานได้เลยนะครับ อาจจะมีสามอย่างนะครับมี beam มีหน้าแปลนมี flange นะครับเป็น จี สิบ เค แล้วก็ ท่อความดันนะครับ อ่าส่วนเราจะยืดเป็นเสาเหล็ก สาม ดี สามมิตินะครับ อ่าเรามีทริคนิดนึงนะครับอ่ากดไปที่ Home View เดี๋ยวผมปิด ตัว grid grid mode นะครับอ่าเปิดตัวตั้งฉาก คลิกไปที่ Home View รูปบ้านเนี่ย ถ้าอยากจะยืดเป็นรูปสามมิติก็ ง่ายๆครับแต่ต้องระเบิดก่อนนะครับพิมพ์คำสั่ง x ครับ x space bar คลิกที่ตัวมันครับเนี่ย space bar อ่ะถึงจะยืดได้นะครับต้องระเบิดไปทีนึงก่อน แต่ต้องระเบิดแค่ครั้งเดียวนะครับ ห้ามระเบิดสองครั้งนะครับ ระเบิดสองครั้งมันจะแตกหมดเลยครับ ระเบิดปุ๊บก็ใช้คำสั่งนะครับ extrude ครับ อาจจะยืดขึ้นทั้งสองเมตรก็คลิกก็ตัด space bar ดึงขึ้น สองพัน เห็นไหมฮะง่ายๆครับ อีกตัวนึงครับ x space bar คลิก space bar extrude สองพัน นี่ครับ เปลี่ยนโหมดการแสดงผลเนี่ย ก็จะได้เหล็ก H-Beam ง่ายๆเอาไปใช้งานครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ Dynamic Block เป็นไฟล์แคดธรรมดาครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้สำหรับ ท่านที่ต้องการใช้งานนะครับโหลดฟรีครับ แล้วก็ ไปใช้งานได้เลยนะครับทำตามคลิปนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ วันชัยติวเตอร์นะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ